มันม้วนยิงเลยอ่ะ
ตายหนึ่ง ตายสอง ตายสามซิกแตก ตาย
ตาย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 
ตายหนึ่งตายหนึ่ง ตายสอง
ให้ล็อกไหนอะ
อูเล็กมีอูเล็กมีอูเล็กมี
ตายมีใช่
ผมสร้างมันพี่ตายสอง ตายตายสาม
ตายมีปะ
ตายหนึ่ง
น่าจะมีขอนไม้อะพี่ล็อกอยู่ ตาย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  ลวงหลวงไอใครวะไอฟุก
ดักเกิดดักเกิด
สามห้า
ก่อนหันไม่ใช่หน่อยก่อน
มันวับจัดมันวับจัด
บนตำรวจขอเล่นอีกคนนึงบนตำรวจขอเล่นคนนึงบนเอาไว้ล็อก
ตาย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  ตายบ้านมา ตายบ้านมาตายบ้านมา ตายหนึ่ง ตายสอง ตายสาม
ไอ้โลมาตัวทีมานะ
ตายเอ้ยเฮียโดนเพื่อนตายละ
ตายตายที่เหลือโคไปอยู่แค่เนี้ย4-5 คนแค่ตรงนี้แล้วอู่ก็เล่นแค่นี้เล่นเท่าที่มีมันมาทำมานะ
ตายหนึ่ง
ขึ้นไม่ทันนะ
ตัดอยู่ตัดอยู่ กดโลมันกดโลมันดีแดง โดนโดนโดนเจ็บ ตาย
กลับไปได้ดีเลย
จะยิงนะประมาณให้
มาแดงมาแดง
ตาย
สวยสวยสวยพี่การนี่ลงบ้านไอ้ปั๊มมันขีดกูตายแล้วจะตายแล้วเรื่องนี้ให้หน่อยปั๊ม
ตายหนึ่งนะประมาณนะประมาณตายหนึ่ง แม็กเลยไงวะ
คนตายหลังคนรีบมานะคนตายหลังคนรีบมานะผมยิงมันตายแล้ว
ตายพีดีเข้าละ ตายหนึ่งห้องเล็กมีตัวนึง เดินใต้พีดีสองตัววะ
ไอ้ก่อน
ตายหนึ่ง
พีดีมีตัวนึง
ตายพีดีตายหนึ่ง
ผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว
ตายพีดีตายสอง
โอ้ยมึงดูที่แดงเกิดดิ
มีตามอะไร
ไอ้พวกขอยิงพวกผมเก็บนะ
โอ้หายไปไหนหมดวะ
ชินบอกเลยดิชินบอกเลย
ขึ้นมาเลย
ดักเกิดดักเกิด
สามห้าขึ้นเลยขึ้นเลย
ก่อนหันไม่ใช่หน่อยก่อน
ไอ้บน
มันวับจัดมันวับจัด
บนตำรวจขอเล่นอีกคนนึงบนตำรวจขอเล่นคนนึงบนเอาไว้ล็อก
ตาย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  ตายบ้านมา ตายบ้านมาตายบ้านมา ตายหนึ่ง ตายสอง ตายสาม
ไอ้โลมาตัวทีมานะ
เต้นเต้นเต้น
เสร็จแล้วเต้นอ่ะ
เต้นโพสเต้นโพส
เต้นตายหนึ่งเต้นตายหนึ่ง
ปาระเบิดดิมันเต้นไหนตาย
เต้นโพสตายหนึ่ง
เต้นโพสช่วยหน่อย
เต้นที่ระเบิดปะ ตรงรถที่ผมปาระเบิด
ใช่ใช่ใช่
ของเราลงน้อย
ตัวตั้งมีตัวตั้ง
เต้นโพสตายสอง
เต้นโพสมีตัว
บนเต็นท์ที่บนเต็นท์
พี่ล็อก
เบิ้ล
มองไม่เห็น
ยิงทะลุพุ่มไปเลย
ไหน
อะไรเนี่ย ไม่รู้ยังไม่ได้ลง
ผมมาร์คให้อยู่
ตายตายข้างบ้านตาย ไอ้ตรงที่เองมาร์กตายแล้ว ตาย
ตาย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 
ตายหนึ่งตายหนึ่ง ตายสอง
ให้ล็อกไหนอะ
อูเล็กมี
อูเล็กมีอูเล็กมี
ตายมีใช่
ผมสร้างมาพี่ดีตายสอง
เฮ้ย
ตายตายสาม
ตายดีป่ะ
น่าจะมีน่าจะมี
ขอนไม้อะพี่ล็อกอยู่ ตาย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 
หน้ามือ
ลงหลวงไอใครวะไอฟุก เข้ามาแทง ตาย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  มาแทงตายหนึ่งมาแทงตายหนึ่ง
ตายสองตัวเองไอ้เหี้ย
มาแทงตายสอง
โอ้ยที่เอ็ม200
ตายสามมาแทงตายสาม
200มาเลยตั้งคู่แล้ว
ไปเล่น
ตายหนึ่ง
ตายตายตาย
ตายหนึ่ง
เอาเลย
กูมา
ชุดเต็มอีกแล้ว
ตายหนึ่ง
ไม่ได้อีกเลย
ตายหนึ่งโอ้ยอยากโคตรไฮไลท์เลย
กดวีดีกูยิงไปสามอ่ะ
มาเก็ตตายหนึ่งมาเก็ตตายหนึ่ง
กูขึ้นเปิดให้พี่
เปิด
หนักพี่นะ
ตายสอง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 
ตายหนึ่ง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 ตู้ไฟเหลือตัวเดียวตู้ไฟเหลือตัวเดียว
เดี๋ยวไปเองมา
ฉีกดิฉีกซ้ายดิฉีกซ้ายยิง
ตายตอไม้
เหี้ย
ตายตู้ไฟหมด
สวยแค่นั้นแหละ
เล่นเล่
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
มันไม่ชนะพวกผมเลย เล่นเราโคตรเหี้ยเลยจะลุมตีเราอย่างเดียวเหี้ยแคนหนึ่งลงหน้ามันแคนหนึ่งลงซ้ายหนึ่ง ถ้าเราตีหน้ามันซ้ายมันก็วิ่งหนีเหี้ย จะให้วิ่ง จะให้เราไปตีไอเอลนี่ ไม่
ตายหนึ่ง
สู้ไหวแบบ
พวกผมเจอ EK
สายลุย
เฮ้ยนั่นมีเบา
เอาป่ะ
เอาดิพี่
แต่ให้มันจบไปเฮีย
เจ๊หลีมันตายไปเจ๊หลี
ไม่ได้ผมตาย มันม้วนยิงเลยอ่ะ
โอ้ย
ตายหนึ่ง ตายสอง ตายสามซิกแตก
สวยสวย
ไอ้บนหลังคา
มา
ถอน
ตายหนึ่งอ่ะ
ของเยอะถอนมาก่อน
ได้กันพี่เก็บถอนแล้ว
ไอเฟสดูทันทีทันทีเฟส
ตัวอู่มี
โอ้ย โดนใครยิงวะ
ดูดแล้วนอนดิสเลยเฟส
ฮัลโหลใครอยู่บนอู่ใครอยู่บนอู่ฮัลโหลบาลอน
ถอดเลยนะ
มาแทงมาแทงมาแทง
ต้องลงแล้วไอ้บอยไปลง
โอ้ยเซิร์ฟแม่ง disconnect ไอ้เหี้ยเซิร์ฟกาก
เฮ้ยอย่ามาเซิร์ฟกู
พี่แคนเราได้เอ็น100กว่านี้ใช่ปะ
เก็บมาเก็ตให้
โอ้ยบ้านปิงประมาณ3 ตัว
มาเก็ตตายระเบิด
โอ้บ้านปิงโคตรเยอะไอ้สัตว์
ฟุกได้กระเป๋ายัง
มันแทงมากเลยเพื่อน
มันมารับนะ
ตายตายตายนะมาเก็ตตายหนึ่ง สวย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 
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ในเลือ ในเรือตาย
ข้างในก่อนดีกว่า
ในเรือตาย
มันจะมารับตำรวจ
บ้านแทงมา
โลหนาปะ
โลพี่ ผมชอบเองโล
หน้ามาสปริงยิงซิกหน้ามาสปริงหน่อย
ตายตายหนึ่งตายหนึ่งมันมาไงวะการมาเก็ตมา
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
ไอ้โอ๊ครีบวิ่งมาโอ๊ค
ตายหนึ่ง
ตายโอ๊ค เอ้ย
พี่การมาเก็ตมาไงวะ
ยิงหน้าว่าสปริงกันเลย
เฮ้ยตายทำมาเก็ตเยอะทำมาเก็ตเยอะ
เออไปรวยไปรวย
ตรงมาบนมาบนพี่การระวังเลยนะ
แตกแล้วแตกแล้วแตกแล้ว
ช่วยหน่อยดิช่วยหน่อยช่วยหน่อย
หนูพี่เจ
พี่รวยไป
ขอร้องอย่าเก็บกระเป๋าผมยิงแน่
หลังเล็กสองตัวสวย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 เดี๋ยวไหลไหลหลังเล็กให้
ไปรวยเก็บของไหม
ไอ้เจนสกินเขา
เคลียร์ยังเคลียร์ยัง
เก็บก่อนเฮ้ยพี่ตรงโลมีตรงโลนี้มี
อูเล็กอูเล็กมีนะระวังเล่นเล่นหน้าไหลก่อนไหลก่อนไหลก่อน เก็บรถอะไรนะ
ตาย
พี่รวยไหมแล้วพี่รวย ก่อนไหลก่อนไหลก่อน
ใครไม่อิ่มมาเก็บของในเลสนะพี่ยิงไว้พี่เต็มแล้ว
ต้องทำเกิดใหม่ว่าเกิดร้านโลก
ไอ้เก่งช่วยพี่รักก่อน
พี่รวยไหมแล้วพี่รวย
โอ้ยไม่เคยวิ่งไม่เข้าเมืองที
ระวังข้างบนยิง
ไหลเข้าเนี้ย
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ตาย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 
พี่ไหลหินสีให้พี่ไหลหินสีให้เอาบนอูหน่อยเคลียร์บนอูหน่อยเคลียร์บนอูหน่อยเดี๋ยวพี่โดนบนอูอีก
แล้วมาดูมีตัวนึง
ไอ้มันโดนลง
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ตายปะ
ตายหนึ่ง
ลงไปตายอีก
หินเคลียร์หินเคลียร์หินเคลียร์
ตาย
ตายปะเฮ้ยหินสีของเยอะมากเลย
เออผมยิงตรงนั้นตายพี่เก็บเลยหูยของโคตรเยอะ
เฮ้ยมา ฟังนะฟังนะ
ไอโอกู
โซนจุดโซนจุดแล้วโซนจุดแล้วเคลียร์ของดิโซนจุดแล้วเคลียร์ของดิ
ไปละกูขอสองช่องอะไปละ
บ้านนี่มาแล้วนะไอ้บ้านหลังหน้าต่างอะเรียกว่าอะไรวะ
ไอ้บ้านบุก ไอ้เหี้ย
ขอแม็กเล่นนะพี่
เก็บเลยเก็บเลยเฮ้ยตรงนี้ของเยอะมากเลยตรงหินอะมาช่วยพี่หน่อย
กำลังไปพี่กำลังไปคนมันถมมาเยอะมาก
ไม่ได้ให้มันช่วยยิงให้มันช่วยเก็บ
มาช่วยเนี่ยมาเก็บนี่ในโพสก็เก็บได้
ด้วยนะพี่
ถ้าเก็บ
เออโซนหินไว้โซนหินไว้
ใครเก็บแล้วของรู้ว่าของแน่นไหน รวมดินนะรวมดินนะ
ไม่ช่วยกันเก็บแล้วก็
ช่วยกันเคลียร์ช่วยกันเคลียร์แล้วเดี๋ยวรวมดิสรวมดิสด้วยกันรอดิสด้วยกันรอดิสด้วยกัน
ผมเจอไอ
นี่พี่ยิงไว้พี่ยิงไว้ไปไปไปดิสมารวมมารวมมารวมดิสห้องกลางมารวมดิสห้องกลาง
ตรงนี้เข้ากำแพงขาวเข้าใต้อู่อะ
เอ้ยใครมีโล่ช่วยตั้งปิดก่อนดิใครมีโล่ช่วยตั้งปิดก่อนเฮ้ย
โอ้ยแล้วกูไม่ได้ไปหมอบไปก่อน
โดดเข้ามาโดดเข้ามาโดดเข้ามา ไปไปไปดิส
โอ้โหเดินเต็มอู่เลยเร็วเร็วดิ
เสียงเดินมาแล้ว
ทันอยู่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 
กูรอด